รอตั้งนานไปไหนมา
เอ้าก็ขับรถมาเพิ่งถึง
ไม่จะเซอร์ไพรส์
ใครเรื่องอะไร
เออเนี่ยพี่นกเขารอเขาออกเบนซ์ให้เธอ เออ มาดู
รถเบนซ์มีเหรอ
อ่ะก็มาออกให้เนี่ยเขาเอามาเนี่ย
ไม่มาครับ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไงรถเบนซ์
เตอร์นี่ค่ะแต่มันหมดแล้ว
เอ้าคันนี้เหรอ
It's broken. I know.
นี่คันนี้แหละ
No way. Why?
อ่ะเปิดประตูออกมาเลย
Go back. I just want to find it. I couldn't find no. I'll keep it now.
เดี๋ยวเข้าไปนั่งดีกว่า
No.
นั่งไม่ได้เหรอเอ้าแข็ง
เอาเด็กจองแล้วว่าหมดสิทธิ์
จองแล้วอืม
อืมไม่ดีลูกทำดีๆ
หมดละพังละ
หมดแล้ว
พังละ
ทำดีๆ
ซื้อมาใส่คันนี้
เนี่ยแหละคันนี้แหละแถมเด็ก
คันนี้นะ
นี้ไม่มี
ใครซื้อให้
คันเนี้ยเอาไปเลยแถมเด็ก